ชวบแฮบแฮบโอ้โหเพื่อนๆ สวยๆเลยนะครับ วันนี้เรามีมิตซู Pajero เอามาฝาก FC กันนะจ๊ะ ตามที่สัญญากันไว้
ครับพี่
คันนี้เป็นออโต้นะน้องนิวนะครับ
ครับผม
เครื่อง สามพันห้าร้อย ขับสี่
ใช่
เป็นตัวนอก แต่ว่าติด แอล พี จี มาแบบหัวฉีดนะติดมาอย่างดีเลยประหยัดด้วย
ครับผม
สามารถใช้งานได้อย่างประหยัดเลยนะจ๊ะสถานที่ตั้งไหนฮะ
อยู่ถนนเลียบทางด่วนสวนกุหลาบพีหรือเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ใกล้ไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเรากันได้
วันนี้ครับผมเรามีเป็นมิตซูบิชินะ Pajero ปี สองพันหนึ่ง นะฮะ สามจุดห้า นะนะครับเทอร์โบเลยสวยๆเลยเป็นตัวนอกเพื่อนๆ อีกอย่างนึงที่ Amazing นะฮะ ดูนี่ซะก่อน ทะเบียนใบนี้ต้องมี สี่หมื่น นะเพื่อนๆนะ เจ็ดสิบ ไปลองเช็คดูได้นะครับนะครับ แค่ทะเบียนนี้ก็คุ้มแล้วนะครับรถสวยมากๆนะครับตัวนี้เป็นขับสี่นะครับออโต้ด้วยนะครับ แล้วที่เป็นออปชั่นเสริมนะครับนี่ฮะสแตนเลสสวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์หน้าด้วยนะครับ นี่ครับ Pajero สวยๆเพื่อนๆแป๊บสักนิดนึงภาษีสองห้าหกเก้านะ นะครับใช้กันยาวกันเลยทีเดียวเชียว สันประตูด้านข้างเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ไฟเนี่ยครับ เนี่ยสวยมากๆนะครับโครเมียมเอยอะไรเอยเนี่ยยังไม่มีแตกร้าวนะ Pajero นะครับทะบงทะเบียนที่บอกว่าสวยนะ แล้วก็เป็น จี ดี ไอ ด้วยนะครับผมเนี่ยครับ แม่สวยจริงๆนะครับ แล้วก็แอบมีปลายท่อนิดนึงแล้วก็เป็น กันชนท้ายสแตนเลสด้วยนะครับยางอะไหล่ก็ยังสวยๆเลยนะไม่มีริ้วรอยนะ มีตัว กันขโมยด้วยนะครับ ดอกยางยังหนาๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนอกนะน่าสะสมมากๆเพื่อนๆบานสวิงเนี่ยนะครับยังเดิมอยู่เลยยันสติกเกอร์ครับ นี่ครับสติกเกอร์ที่ยังอยู่ของตัวนอกเนี่ยนะฮะอ่านออกไหมเนี่ยนี่อะไรอากามิโตะอาคามิโตะใช่ไหม เปิดได้ด้วย โอ้โหอย่างแหลม
ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่เลยอะพี่
สุดยอดเลยอ่ะนะครับ แน่นอนจริงนะครับม่านก็ยังสวยสะอาดความเดิมของเขาเนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยนะสันนะครับ เนี่ยครับ body เนี่ยเดิมมากๆนะครับตัวนี้มีถาดสแตนเลส กันเท้าเหยียบด้วยนะครับไฟส่องเก๋งด้านหลังก็ยังอยู่เบาะตัวนี้พับได้
มีแอร์หลัง
แล้วก็ยกได้ถูกไหมฮะแล้วก็มีแอร์ราวด้วยใช่ไหมน้องนิว
ใช่ครับพี่
ครับแล้วก็ที่เก็บของตรงนี้ก็ยังเดิมอยู่เนี่ยครับพวกกรอบพลาสติกนะไฟเบอร์ยังไม่มีร้าวแตกเป็นรอยแต่อย่างใดถือว่าใช้รักษามากๆนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวไป ภายในก่อนเดี๋ยวจะมืดนะ เดิมจริงๆนะฮะเห็นไหมฮะเดิมสนิทมิตรสหายสันประตูเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะครับคิ้วยาง กระจกพวกนี้หลังคงหลังคาเนี่ยก็เดิมดูสันประตูตั้งแต่เส้นนี้ครับเพื่อนๆตั้งแต่ท้ายมาเห็นไหมครับยาวถึงประตูเลยนะ นี่ฮะตรงเป๊ะปะ สวยจริงๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมอ่ะไหนดูสักครั้งหนึ่งฉากนี้ แหม Pajero นะขับสี่มาดูภายในดีกว่านะครับบอกเลย สุดคุ้มคันนี้นะครับหายากมากๆด้วยแผงประตูนี่สวยสะอาดเลยนะ สติกเกอร์ก็ยังเดิมๆเลยเพื่อน เบาะสวยสะอาดเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะที่รักทำเล่นไปขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อย โอ้โหรถติดชึ่งเพื่อนๆสวยมากๆนะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับมีตัดหมอกด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวท็อปจะเป็นลายไม้นะครับที่เป็นลายไม้เข้มนะครับพวงมาลัยก็สวยงามนะครับเดี๋ยวดูฉากนี้ดีกว่านี่ครับ เอ บี เอส Airbag เรือนไม้สวยงามนะครับขับสี่อ่ะใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับจุดเด่นของเราออโต้ โฟเพื่อนๆสวยจริงไปฝั่งนู้นดีกว่าไฟสองเท้าสวิตช์กระจกเอ่ยไม่มีแตกเลยนะแผงประตูนะครับแล้วก็ม่านถือว่าสวยมากนะ เพื่อนๆดูลายไม้ดิฮะ เอ บี เอส Airbag คู่ด้วยนะครับ ช่องเก็บของก็หนึ่งชั้นสองชั้น นะครับแล้วก็สามชั้นเบาะหนังก็ยังเบาะเดิมสวยสะอาดนะครับอ่ะสองแถวว่าไง เนี่ยไฟสองเท้านะครับทุกชิ้นใช้งานได้หมดเลยนะ เบาะคู่หน้าด้านหลังนะครับก็ยังไม่มีขาดดูหัวหมอนเลย นี่ฮะแล้วไฟส่องเก๋งด้านหลังเป็นแอร์ราวด้วยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ใช้งานได้หมด
เย็นทั่วคันนะครับ
สามารถปรับแอร์ได้เลย
อ๋อนี่ฮะที่เด็ดอยู่ตรงนี้ด้วยน้องนิวปรับแอร์ตรงนี้ได้พนักแขนนะครับตรงนี้ทำอะไรอ่ะ
นี่ครับพี่ด้านข้างก็จะมีที่เกี่ยวให้
<laughs> อ๋อก็คือใส่แก้วน้ำได้แล้วก็นึกว่าเปิดจากตรงนี้น้ำตาจะไหล
ใช่พี่วางได้ วางที่ใหญ่มากนะพี่แก้วเยตินี่วางได้
โอ้โหไม่มีปัญหาครับครับ
ให้ไหลให้ไหลเขาพี่
ตรงไหนฮะ ปีกเบาะด้านขวา
ใช่ครับพี่มีปีกบอลด้วย
ไหนฮะ
นี่ครับ
อ๋อ เอาไว้ทำอะไรฮะคือง่วงๆก็
ก็ ใช่พี่ครับ
เอาหัวพิงเข้าไป
พิงเลย
เห็นบอกว่าพับเบาะได้พับยังไงอ่ะ
ใช่ครับพี่ ถ้าอย่างแรกเราข้างๆนี้พี่มันจะมีตัวล็อกอยู่มันจะไว้สำหรับเอน
อ๋อไอหลังแบบสุดได้เลย
ใช่พี่แต่ว่าพับไม่ได้แค่นั้นเองแต่ว่าถ้าพับจะเป็นตัวหลังหลังเบาะ
อ๋อพับไม่ได้
เนี่ยพี่
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ครับพี่แจ็ค
ใช่
นะครับ
เป็นอย่างนี้ครับพี่แจ๊ค
แล้วเราก็ต้องค่อยๆพับก่อนครับอย่าเสียงดังตลกปะเนี่ยเราอ่ะอ่ะแล้วบอกยกไม่ได้ไง
ยกได้ครับพี่
ยกได้ดิครับเอาฝั่งนี้ทำยังไงด้านข้างเหมือนกันนี่ฮะ
ปุ๊บแล้วเขาจะลงยกอัตโนโมเลยพี่
อ๋อ อัตโนมัติครับผม
ครับพี่
ลิ้นไม่ค่อยดีนะเรานี่ก็ถือว่าเราก็เพิ่มพื้นที่กว้างขว้างขึ้นนะ
กว้างขวาง
จับมือหน่อย เย็นละเล่นทุกวัน เบาะตัวนี้ก็คือยกได้หรือจะยกออกไปเลยก็ได้
ใช่ครับพี่ ไม่ใช่พี่ตัวนี้พับลงข้างล่างได้
หรือจะพับก็ได้ พูดจริงไหมเนี่ย
ใช่พี่
ขอดูหน่อย
เหมือนเอติมาเลย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ทำให้ดูตอนหลังอ่ะ
ก็พี่รีบไปก่อน
โอเคขอดูสักนิดหนึ่งเพื่อนๆ
เลยว่าแต่มันพับไงของพี่แจ็ค
มันคือมันคือมันเป็นอย่างนี้ครับพี่แจ็คครับ
เนี่ยพี่เอานี้ออกก่อนเสร็จปุ๊บ
เราเอานี้ออกก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยๆยกเบาะลงมานะครับ เป็นหรือเปล่าครับเนี่ย
นี่พี่คือมันเป็นอย่างนี้พี่มันไม่ได้ล็อก
อืม อ๋อ
นี่ปลดล็อกนี่
ตรงไหนครับ
นี่ครับพี่
ปึ๊บ
เสร็จปุ๊บ
แล้วก็หมุนกลับ
เอาหัวลงเลย
โอ้โหน้องนิว ถือว่า Amazing มากๆอ๋อตัวนี้ก็คือปิดตรงนี้ซ้ำอีกทีหนึ่ง
Amazing ครับพี่ ใช่ครับพี่แล้วก็นี่ที่ตัวมัน ให้แบบ
พับขนาดนี้ได้เลยอ่ะน้องนิว อือ
บอกหายไปแล้วพี่ ผมยกออกแล้ว
ไปแจ้งความดีกว่าไปห้องเครื่องกันขอบคุณครับพับเก็บได้
ใช่พี่นี่ต้องต้องตรงนี้ให้ตรง
ตรงไหนครับ
จับตรงนี้นิดนึง เขาก็จะลงของเขาเขาไว้แบบ
อ๋อ
safety safety
อ๋อเป็นล็อกของเขานะครับอ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะ
อ่าใช่ มันเป็นอย่างนี้ครับพี่แจ็ค
มันเป็นอย่างนี้พี่แจ๊คเราต้องเบาๆนะฮะเฮ้ยเบาะหลังหายไปไหนอ่ะ
เอาออกไปแล้วพี่
โอเคครับผม อ่ะโอเคก็ถือว่าได้ความรู้ ปนความฮาเล็กๆน้อยๆกันไปนะครับมาดูห้องเครื่องดีกว่าโอ้โห
ยังพี่
ซ้อมไว้ก่อน มิตซูบิชิปาเจโร่ของเรานะครับชี้อะไรฮะ ชี้ชี้ชี้โบชี้เบเอ้ยเราเป็นอะไรปะเนี่ยเรานี่อย่าอย่าทำให้พี่ต้องตกใจไปด้วยเลย คานหน้าเดิม สติกเกอร์ก็เดิมนะครับ ขุมพลังนะครับเครื่อง จี ดี ไอ สามจุดห้า เลยแต่ว่าติด แอล พี จี มาเพื่อนๆประหยัดแน่นอนนะครับไม่ชอบถอดออกได้แล้วแต่เลยนะจ๊ะดูความเดิมซะก่อน เอาว่าสวยแล้วกันนะครับ ออโต้ โฟร์ wheel ขับสี่ใช้ได้ปกติฝากระโปรงอ่ะเดิมไม่เดิมเพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะ ดูความเป็นตัวนอกซะก่อนมาสักหนึ่งรอบ เพื่อนๆเอ๋ย สวยจริงๆนะฮะ กับมิตซูบิชิปาเจโร่ของเรานะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูตอนเปิดไฟครบก่อนนะครับ นี่ครับ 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 แจ่มแหววจริงๆนะฮะ ขับใช้งานสะสมลุยป่าลุยเขา แล้วแต่สะดวก เอฟ ซี เลยนะฮะกับมิตซูบิชินะครับปาเจโร่นะครับปี สองพันหนึ่ง ตัวนอกนะฮะ แล้วก็เป็น สามจุดห้า ออโต้ โฟร์ wheel drive ด้วยเครื่องนิ่มมาก ยางอะไหล่ครบคันนะครับภาษี หกเก้า เบาะภายในสวยงามปรับได้ สามร้อยสิบ องศากันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะพี่พีเปิดราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอเพื่อนๆผมไม่ใช่ราคากลางมานะมี สองแสนหกถึง สองแสนเก้า แล้วก็ สามแสน ต้นเลยจนถึง สามแสนห้า ก็มีแล้วแต่สภาพนะ คันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพผมเนี่ย ไม่เป็นรองใครแน่นอนฮะกับมิตซูบิชิปาเจโร่คันนี้นะผมมั่นใจเลยว่าผมไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับสภาพถือว่าสวยมากๆนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี เนี่ยแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับมาลองขับดูได้นะครับหรือว่าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะแวะมาเยี่ยมชมมาดูมาชื่นชมรถกันเพราะเราชอบรถกันอยู่แล้วไม่มีปัญหานะโอเคยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับชื่อช่อง พี พี และคาทู Channel นะในช่อง YouTube ของเรานี่เองนะครับผมเป็นกำลังใจพวกเรานะครับเราจะได้ผลิตรถสวยๆดีๆถูกๆเนี่ยเอามาฝาก เอฟ ซี กันนะครับเดี๋ยวเจอต่อ อี พี หน้านะพี่พีจะมีอะไรมาฝากกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ